คือซิลิโคนเหลวที่มันรอการปะทุ
โหใช้คำแรงว่ะปะทุเลยเหรอ
พอวันหนึ่งมันปะทุออกมาเนี่ย มันก็เป็นดอก มันก็เกิดแบบ
คือร่างกายมันต่อต้านมันไม่ใช่
เกิดการอักเสบ
ไม่ใช่ธรรมชาติมันต่อต้านมันผลักออกมันผลักออก
ใช่ร่างกายต่อต้าน พอมันต่อต้านปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นฝี แต่คนไม่เข้าใจ อ๋อ เป็นฝีเกิดจากการพักผ่อนน้อยหรือเปล่า
<laughs> เออเออ
แต่ไม่ใช่
เออเออเออ
การพักผ่อนน้อยบางทีมันมันก็ไม่ควรที่จะมาเป็นตรงบริเวณที่มันเป็นซิลิโคนเหลวถูกปะเพราะฉะนั้นคุณรู้ไว้เลยว่าถ้าเป็นฝีที่บริเวณนั้นแสดงว่าคุณต้องรีบเอาออกแล้ว
อืม
มีเคสตัวอย่างเพื่อนพีท คนหนึ่งไม่เอ่ยชื่อ เป็นเพื่อนสนิทเลย
อืม อืม
เขาก็ไปฉีดมาเหมือนกัน หลังจากฉีดได้ตอนแรกๆเนี่ยหน้าก็ได้รูปสวยอยู่นะ แต่พอหลังจากฉีดไปประมาณสักห้าปีเนี่ย มันย้อยมันเป็นก้อน มันเกิดการปะทุขึ้นมาเป็นหนองปรากฏ ไปหาหมอคลินิกก็แล้ว